ดนุพรปุณณกันต์ สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคเพื่อไทยพอทให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมความพร้อมในการอภิปราย ในวาระแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมมาตรา สองร้อยหกสิบหก แก้ไขเพิ่มเติมหมวด สิบห้าทับหนึ่ง ระหว่างการประชุมร่วมกันของรัฐสภาว่าแยกออกเป็นสองส่วน คือในส่วนของผู้อภิปราย เราได้มีการเปิดให้สสที่สนใจลงชื่อ โดยขณะนี้มีการลงชื่อไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน ซึ่งพรรคจะจัดสรรเวลาให้ผู้ประสงค์จะอภิปรายอีกครั้ง อีกส่วนคือทีมข้อมูลของพรรคที่กำลังทำงานอยู่ เพื่อเตรียมข้อมูลว่ามีประเด็นอะไรบ้าง ที่จะต้องมีการอภิปราย โดยจะมีผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์เรื่องนี้เป็นหัวหน้าทีมอภิปราย เช่น จาตุรนต์ฉายแสง สสบัญชีรายชื่อ สุทินคลังแสง สสบัญชีรายชื่อ รวมถึงเราต้องดูว่าใครจะเป็นผู้อภิปรายเปิด หรือผู้อภิปรายปิด ส่วนจะรับหลักการทั้งสามร่างเลยหรือไม่นั้น ดนุพรกล่าวว่า เรากำลังพูดคุยกันอยู่ในเรื่องของรายละเอียด จริงๆเราอยากจะรับได้ แต่ต้องมีการพูดคุยกัน เนื่องจากร่างของพรรคภูมิใจไทยพอท จะค่อนข้างแตกต่างจากของพรรคพอท และพรรคประชาชนปชน อยู่ในเรื่องที่มาของสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ สสร ที่ไม่มีภาคประชาชนเป็นส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าหากรับไปแล้วจะไปถกเถียงกันไม่จบในชั้นคณะกรรมาธิการหรือไม่ ต่อข้อถามว่าได้มีการพูดคุยกันหรือไม่ว่าจะเอาร่างของพรรคการเมืองใดเป็นร่างหลัก ดานุพรกล่าวว่ายังไม่ได้ข้อสรุป แน่นอนว่าเราอยากได้ร่างของพรรคเราเป็นร่างหลัก เพราะอยากให้มีตัวแทนของประชาชนเข้าไปร่วมด้วย อย่างไรก็ตามจะต้องมีการมาพูดคุยกันในรายละเอียดอีกครั้ง ทั้งนี้เบื้องต้นได้มีการวางตัวบุคคลที่จะมาเป็นกมธ.แล้วใช่หรือไม่นั้น ดานุพรกล่าวว่าใช่ เรากำลังไล่วางกันอยู่ว่าจะมีใครบ้าง เนื่องจากมีผู้สนใจเยอะ ทั้งสสรุ่นเด็กๆ รุ่นกลาง และอาวุโส ส่วนนักวิชาการนั้น เรายังไม่ได้มีการพูดถึง ขอเอาสสที่สนใจจริงๆก่อน ส่วนนักวิชาการขอดูก่อน หากมีความเหมาะสม แน่นอนว่าเราไม่ได้ปิด แต่มีชื่อหลายคนอยู่ในตะกร้าแล้วมาต่อกันที่วัชรพลเชื้อคง เผยชาวน้ำยืนอุบล น้ำตาตกหลังรัฐบาลทอดทิ้งปล่อยให้เอาชีวิตรอดเอง ยึดคืนงบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้าน สร้างบังเกอร์ป้องชีวิตคนที่รัฐบาลแพทองธารอนุมัติไว้ให้หายไปไหน นายวัชรพลเชื้อคงว่าที่ผู้สมัครสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่าจากเหตุการณ์สถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อภน้ำยืนและอภน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องประชาชนหลายหมื่นคนต้องย้ายมาอาศัยในศูนย์อพยพจนถึงปัจจุบันแม้สถานการณ์ในพื้นที่ดูเหมือนจะไม่มีการปะทะกันแล้วแต่คนในพื้นที่ยังคงมีความหวาดระแวงเพราะฝ่ายตรงข้ามยังคงมีการเคลื่อนกำลังและส่งอากาศยานไร้คนขับมาบินวนอยู่ในพื้นที่ตลอดเวลา หวั่นใจว่าจะเกิดเหตุปะทะขึ้นอีกในอนาคตนายวัชรพลกล่าวด้วยว่าประชาชนในพื้นที่อำเภอน้ำยืนและน้ำขุ่นเศร้าใจและผิดหวังที่รัฐบาลเลือกทอดทิ้งไม่ให้ความสำคัญแม้ว่าที่ผ่านมารัฐบาลนางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรีและนายภูมิธรรมเวชยัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้อนุมัติงบประมาณวงเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทเพื่อสร้างบังเกอร์หลบไฟให้กับประชาชนในพื้นที่แต่งบประมาณดังกล่าวหายไปส่งผลให้ประชาชนเกิดความไม่สบายใจเหมือนรัฐบาลทอดทิ้งประชาชนไม่สนับสนุนสร้างบังเกอร์ปกป้องชีวิตแต่อย่างใดนายวัชรพลกล่าวด้วยว่าจากเหตุการณ์ปะทะที่เกิดขึ้นพบว่าในพื้นที่อภน้ำยืนและอภน้ำขุ่นยังคงมีระเบิดหลงเหลือจากการยิงต่อสู้กันตกหล่นในพื้นที่เกษตรที่ยังคงไม่ได้รับการเก็บกู้เป็นจำนวนมากส่งผลให้ทุกวันนี้ประชาชนไม่กล้าออกไปทำการเกษตรเพราะกังวลว่าจะเจอระเบิดในพื้นที่เกษตรที่ผ่านมาทีมงานพรรคเพื่อไทยมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปสำรวจพื้นที่เพื่อเก็บกู้ระเบิดเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนเกษตรกรร้องขอให้รัฐบาลส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่าทอดทิ้งให้เผชิญชะตากรรมโดยลำพังนายวัชรพลกล่าว